สวัสดีครับ เช็คยอครับ หลังจากปล่อยกุ้งไปได้25วันนะครับ เบิ่งได้ครับพี่น้อง25วันได้ตัวประมาณ2เซนถึง3เซนครึ่งครับ ครับ เช็คยอครับเอามาดูอีกยอหนึงครับ ดูนะครับ ใส่อาหารนะครับ25มื้อนะครับพี่น้อง25วันครับ ดูกุ้งครับ25วันจากตัวจี๊ดๆนะครับ นี่ครับกุ้ง เช็คยอดูกุ้งนะครับ ก็ตัวประมาณ2เซนครึ่งถึงเกือบ3เซนครึ่งแล้วครับ25มื้อเด้อครับพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับ คนเลี้ยงกุ้งครับ คนอีสานมาเลี้ยงกุ้งครับ ครับ กำลังสวยครับกำลังตัวโตครับ25มื้อเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ สวัสดีครับ